จัดเข้ามาให้ใหม่ตามคำเรียกร้องเลยนะคะสำหรับรถหรูสไตล์ผู้บริหารพร้อมกับภายในสีส้มอิฐนะคะโฉมยอดฮิตยอดขายดีอันดับต้นๆของบริษัทธอร์ออโต้เลยนะคะได้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมามือเดียวป้ายแดงเลขไมล์แท้ประวัติศูนย์นะกับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นั่นเองได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบแปด นะคะก่อนที่จะปรับเปลี่ยนโฉมนั่นเองพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองและสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัว ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพัน กลางๆ เท่านั้นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นรถผู้บริหารเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง รับประกันไม่เคยติดแก๊ส มีการตกแต่งกระจังด้านหน้าด้วยโครเมียม พร้อมกับหมายเลขทะเบียน สี่ ขอไข่ดชดา สองหกเจ็ดสาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านหน้านี่เลยค่ะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ Daylight แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ สอง จุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ ทุกอย่างเนี่ยค่ะก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนี่เลยค่ะ จะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ standard เดิมโรงงานนะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขูดรอยขีดหรือว่าปีนฟุตบาท และแน่นอนอยู่แล้วว่าของเดิมของแท้จากโรงงานเนี่ยจะรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยนะคะ สภาพยังดีดอกยางก็ยังลึกยังหนาอยู่เลย และในส่วนของตัวกระจกบานด้านหน้านี่เลยค่ะ จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota ติดไว้แบบนี้ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะคะ ทุกอย่างรอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นตอนกลางคืนอย่างแน่นอน สำหรับตัวกระจกมองข้างของเขานี่เลยค่ะ ทั้งพับและปรับนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้าง แล้วก็มีในส่วนของตัว บี เอส เอ็ม นะคะ นั่นก็คือสัญญาณเตือนมุมอับนั่นเอง มีมาให้ถึงสองข้างเลย ตัวกระจกด้านข้างทุกบานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota ติดไว้แบบนี้พร้อมกับสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะและในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยตัวอักษรโครเมียม อ่ะ เดี๋ยวนุ่นถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกันนะคะ สำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลย นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบ และสีของตัวรถนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมจากโรงงาน รับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลย และในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รับประกันเลยว่าไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนสำหรับตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะ นี่เลยติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ และนี่เลยค่ะ กระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนี่เลยค่ะ ชุดโคมไฟค่อนข้างใหญ่นะคะ มองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจน แล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมตรงกลาง มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยจัดมาให้ครบเลย ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมนะคะ แล้วก็นี่เลย มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายจัดมาให้อีก สี่ จุดเลย นุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ เปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งนุ่นบอกเลยนะ Toyota Camry เป็นรถที่บอดี้ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะอย่างจุใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีช่องตรงกลางไว้สำหรับหยิบของได้ด้วยนะคะ เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองนี่เลยค่ะ แล้วก็แม่แรงนะ แล้วก็เครื่องมือมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างนี่เลยค่ะ รอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ ตัวรถสวยการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลย มาต่อกันที่ตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนี่เลยค่ะ หัวน็อตเป็นสีเทาสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลย เม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบ detail รายละเอียดต่างๆจากโรงงานนุ่นบอกเลย รถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอน หัวน็อตฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลย สามารถพาช่างนะคะ เข้ามาดูรถได้ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริง ทดลองขับได้นะคะ เปิดทำการทุกวัน ไม่มีวันหยุดเลย บริษัทธออโต้อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเอง มือเปิดด้านนอกจะได้เป็นแบบ Smart Entry นะ ภายในเนี่ยเขาก็จะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลย เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนนะคะ มือเปิดด้านในตรงนี้จะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะ อันนี้จะเป็น Memory Seat นะคะ เป็นหน่วยบันทึกความจำที่นั่งนั่นเอง ตัวปรับกระจกมองข้างควบคุมด้วยไฟฟ้า ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดเลย ติดตั้ง scuff plate ให้แล้วนะคะ เป็นตัวกันรอยกระแทกนั่นเองนะคะ อ่ะ เข้ามาดูภายในกัน ในส่วนของตัวพวงมาลัยนี่เลยค่ะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็มี cruise control มาให้ด้วย อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจเขานะคะ นั่นก็คือ Smart Keyless นั่นเองนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนะคะ Push Start ได้เลยนะ อ่ะ นี่เลยมา อ่าอันนี้เรือนไมล์กำลังทำงานแล้วนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง รับประกันว่าไม่มีเขียไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดเลย ส่วนตัวคอนโซลกลางอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งสามารถฟัง ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติ และตัวระบบแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์ Auto Dual Zone นั่นก็คือเป็นตัวแอร์ปรับความเย็นอัตโนมัติแบ่งแยกเป็น สอง โซนอิสระ มีในส่วนของปุ่มไว้สำหรับเปิดปิดม่านไฟฟ้าที่กระจกบานด้านท้าย ตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่เป็นในลักษณะเกียร์ถุงแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว wireless charge นะคะ นั่นก็คือแท่นชาร์จไร้สายนั่นเอง ถัดมานะที่ตัวเบาะนี่เลย ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีส้มอิฐนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยสำหรับเบาะคนขับนะคะ สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทาง แต่ถ้าเป็นเบาะข้างคนขับปรับได้เพียงแค่ สี่ ทิศทางเท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง มีแผ่นยางรองเท้ามาให้เรียบร้อยเลย มีช่องแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ จะทำให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถ ภายในนะคะ ค่อนข้างกว้างมีพื้นที่ให้เหยียดเท้าได้สบายๆเลยสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีส้มอิฐเช่นเดียวกับด้านหน้าสภาพดีมากเห็นไหมคะ ตัวหนังไม่มีช้ำไม่มีทรุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว และประตูคู่หลังเนี่ยจะมีในส่วนของตัวม่านกรองแสงนะคะ ตัวนี้เป็นแบบแมนนวล สามารถเปิดปิดเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ อ่าสุดท้ายแล้วนะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยที่เรานะคะ จะต้องมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะมาเรามาดูแล้วก็มาชมพร้อมๆกันเลย สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะ เป็นตัวเบนซินล้วนรับประกันไม่เคยติดแก๊ส แล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีเทาสีเดิมเห็นไหมคะน็อตแก้มก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ ตัวคานต่างๆนะคะน็อตเชื่อมต่อคานก็เป็นสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยแต้มสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์ หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้เป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกเลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ประทับไว้แบบนี้นั่นเอง แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเห็นไหมคะ สภาพดีสมบูรณ์น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ และนี่เลยสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานสติกเกอร์สีอยู่ครบค่ะสำหรับตัวรถนะคะ ก็รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหาย ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ทุกคันเลยนะคะ อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โล ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ